เฮ้ย เมื่อปีสองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเบิ้ลครับสวัสดีครับรบกวนครับผมกันจอมพลังนะรบกวนจ้ะ พอดีจะจะสอบถามจ้ะคุณเบิ้ลปกติติดต่อคุณก้องห้วยไร่ได้ไหมจ๊ะ ได้ด้วย คุณเบิ้ลนะผมขอรบกวนถ้าพอเป็นไปได้จะฝากติดต่อแล้วก็ฝากสอบถามนิดนึงครับพอดีถ้าคุณเบิ้ลกับคุณก้องมีเวลาพอว่างเมื่อกี้ถามที่ศูนย์ผู้ประสบภัยแต่อันนี้ถามเฉยๆนะที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยเนี่ยอยู่ตอนนี้คนประมาณเจ็ดสิบคนเมื่อกี้ถามว่าอยากเจอใครเขามีชื่อของคุณคุณก้องห้วยไร่เขาบอกอยากเจอมากเลยแล้วก็ก็ถ้าคุณเบิ้ลมาด้วยเป็นคุณหูผมจะ happy มากเลยเพราะตัวผมก็ ชอบเพราะเมื่อกี้ผมกดหาเนี่ย
ผู้จัดการพี่โหน่ง
เจอเลย เพราะถ้าถ้ามามีวันสะดวกตอนนี้เขากำลังรอลุ้นกันอยู่ในนี้ทุกวันเลยจ้ะ ถ้ามาได้เนี่ยวันสะดวกได้วันได้วันไหนที่ที่ดีสุดหรือว่าเร็วสุดได้ก็รบกวนทีนะจ๊ะ ได้ได้แต่ของของคุณคุณเบิ้ลไม่ติดนะ โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลปทุมราชมาด้วยโอเคเปล่า ต้องโอเคแหละไม่โอเคได้ไงแต่นี่คืออยากแบบเดินกลับมาปุ๊บโอเคสิคะอ่าต้องงี้ ผมอะคือเขาเป็นคนจิตใจดีนี่คือดวงสมพงษ์กันนะ ผมจะเล่าอะไรทุกคนฟังนะเนี่ยคือเรียกคำว่าดวงสมพงษ์กันผมอะก็หาเฟซพี่เบิ้ลปทุมราชใช่ไหมหาของคุณเบิ้ลเนี่ย ผมก็ไปกด ใน Facebook ผมมันก็กดไม่มีให้กดโทรหรือติดต่อไม่ได้ ผมก็เลยมากดค้นหาในข้อความ คุณเบิ้ลทักมาให้กำลังใจผมเมื่อปีสองพันยี่สิบสี่ คือเขาเป็นคน nature จิตใจดีอะแล้วผมมันไม่รู้ว่าเขาทักมา มันก็เลยขึ้นให้ผมโทรกลับ ผมเอ้า
ใช่เลยครับ โอ้โห กลางปีสองพันยี่สิบสี่
แล้วก็เลยทำให้ผมติดต่อทางคุณเบิ้ลได้คุณเบิ้ลบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาคุณก้องให้เลยครับ ติดต่อให้เลย แล้วส่วนคุณเบิ้ลพร้อมมาครับ นี่คือสุดยอด นี่คือสุดยอด นี่คือดวงมันจะสมพงษ์จริงๆนะเว้ยใครจะไปรู้ว่าเวลานี้จะมาเจอกัน ถูกป่ะ จริงป่ะ เออเอาทุกคนผมไม่ถามเลยนะ no ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องตอบ ถามเองแต่เขาบอก เอฟ ซี บอกว่าไม่ไปถามเอง รู้จักเบิ้ลปทุมราชไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักเบิ้ลปทุมราชใช่ไหม
รู้จักค่ะ
ชอบเขาไหม
ชอบค่ะ
อยากให้เบิ้ลปทุมราชมาไหม
อยากให้มาค่ะ
อยากให้มาค่ะอ่า เดี๋ยวเขามาหา
ได้ค่ะ
นี่อ่า
มีรถทุกคนหนูอยากให้มาหาทุกคนเลยค่ะ
อ่าด้านในสุดยอดเดี๋ยวยิ้มแป้นแล้ว จริงๆไม่อยากรบกวนรอบดึกแล้วแต่อันนี้คือ เอฟ ซี บอกให้ถามผมถาม ผม เดินมาถาม ขออนุญาต นอกจากก้องห้วยไร่เนี่ยเบิ้ลปทุมราชเนี่ยชอบไหม ชอบมากใช่ไหมเบิ้ลปทุมราชชอบไหม ชอบนะโอ้โหนี่ลุกชอบทุกคนนะ ตอนนี้พี่เบิ้ลปทุมราช confirm แล้วว่าเดี๋ยวจะมาหา โอเคไหม
โอเคครับ
โอโอเคแต่งตัวสวยรอเลยนี่ชอบเหรอชอบพี่เบิ้ลเหรอ ชอบมากนี่ด้านหลังกรี๊ด โถเอ้ยตอนแรกถ้าไม่มีโจทย์พี่ก้องห้วยไร่นะจบแล้วแต่นี้เดี๋ยวคูณสองให้ อ่าคุณเอามารายงานก่อนนะมารายงานโอเคนะโอเคจ้า นี่ เห็นไหม คุณเบิ้ลปทุมราชก็ โดนไปด้วยนะครับแต่แต่มันสุดยอดมันเป็นงานที่ น้อยคนนะนี่มันเป็นงานที่ได้รับเกียรติคือ ทุกคน request นะครับ ทุกคน request นี่สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมเอามาเพิ่มให้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบคุณจ้าฝันดีจ้าฝันดีจ้า เห็นไหม นี่ไงเนี่ยแล้วแล้วคุณเบิ้ลน่ะ nature เขาเป็นคนจิตใจดีมาก นะเพราะว่าผมอะใครจะไปรู้ ความโลกกลมอะ เขาทักมาให้กำลังใจผมอะ โอ้โหแล้วระดับซูเปอร์สตาร์ ฮะ แพ็คคู่แล้วแพ็คคู่สองคนนี้นะคือสุดยอด เบิ้ลปทุมราชกับก้องห้วยไร่ นี่สุดยอดอันนี้นะผมบอกให้ผมไม่ได้ยัดเยียดนะเขา request เขา request มาครับ นะเขา request มาซึ่ง ผม happy เลยครับผมทำให้ นะแล้วคนที่ต้องขอบคุณคือ คือทางคุณเบิ้ลปทุมราชแล้วก็เดี๋ยวรอทางคุณก้องห้วยไร่ครับ สุดยอดไหมอ่ะทุกคนพิมพ์หน่อยสิ ได้คุณเบิ้ลปทุมราชมาแล้วนะครับสุดยอดไหม เออ เอามาน้องแพรวนั่ง มาไอ้โต๊ะตัวนี้อีกแล้วอาถรรพ์อีกแล้วไอ้โต๊ะตัวเนี้ยเดี๋ยวก็มาทั้งคืนน่ะ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ นะครับสุดยอด โอ้โห